บันทึก EPOPARIS วันที่ แปดสิบสาม เรากำลังดูแลตัวเองเพื่อสังคมของเรา เพื่อประเทศของเรา เพื่อโลกของเรา เอ่อ ช่วงนี้ของปีที่แล้ว คือช่วงที่โควิดกำลังรุนแรงครับ เลยมีบทความนี้ขึ้น โลกภายในของฉันในวันนี้มีทั้งดีและไม่ดีอย่างที่เห็น ล้วนกำหนดวันทั้งวันให้ฉันเป็นช่างเฉกเช่นผู้กำกับประจำวัน ให้กังวลรู้สึกดีรู้สึกแย่ ให้ยืนหยัดให้ท้อแท้ให้เพ้อฝัน ให้เงียบเฉย ให้มุ่งหน้าให้ฝ่าฟัน ให้ดุดัน ให้อ่อนน้อม ให้ถ่อมตน โลกภายในของคุณคุณเลือกได้ อย่ายอมให้โลกภายนอกทำสับสน มีสติรู้ตัวตนของตน ชีวิตเรา เราเป็นคนกำหนดเอง ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดที่เราจะได้อยู่กับตัวเอง เราไม่ได้แย่เพราะเราเสพข้อมูลแย่ๆหรอกครับ และเราไม่ได้แย่เพราะสิ่งที่เราเอาเข้าไปเป็นสิ่งที่ไม่ดี แต่เราแย่เพราะสิ่งที่เราเอาออกมาจากเรานั้นเป็นสิ่งที่ไม่ดีต่างหาก อย่างไรก็ดี การสร้างเกราะภายในให้ตัวเอง ด้วยการเลือกสิ่งดีๆเข้าไปข้างใน แล้วขยันให้สิ่งดีๆที่อยู่ข้างในของเรา เหล่านั้นออกมาดูแลกันและกัน คือสิ่งที่เราพึงกระทำที่สุด สิ่งที่พวกเราทำได้ตอนนี้คือการดูแลตัวเอง เพราะเรากำลังดูแลตัวเองเพื่อผู้อื่นด้วยครับ เรากำลังดูแลตัวเองเพื่อสังคมของเรา เพื่อประเทศของเรา เพื่อโลกของเรา โอเคปะ?